แต่ว่าน้องอยู่เดี่ยวในที่นี้หมายถึงว่าน้องจะต้องไปทำหน้าที่ขยายตัวอื่นนะคำวิเศษเนี่ยเขามีความหมายในตัวก็จริง แต่ว่าเขาจะต้องไปขยายตัวอื่นๆนะซึ่งเขาขยายได้เยอะมาก ยกตัวอย่างเช่น ขยายคำกริยาก็ได้อ่าขยายคำกริยายกตัวอย่างเช่นอะไรเดียกินเร็วเนี่ยคำว่าเร็วอ่ะเป็นคำวิเศษ กินแบบเร็วๆเนาะคำว่าเร็วเนี่ยเป็นคำวิเศษนะคะหรือว่าอืมเอ่อไม่ค่อยเรียนภาษาญี่ปุ่นคำว่าไม่ค่อยเนี่ยคำว่าไม่ค่อยเนี่ยเออแสดงความความถี่ที่แบบเอ่อถี่น้อยอะไรอย่างงี้เนาะการแสดงความถี่อะไรพวกนี้ก็เป็นคำวิเศษนะเพราะฉะนั้นคำวิเศษเป็นคำที่กว้างมากๆ แต่วันนี้อย่าไปซีเรียสมัน วันนี้เราจะท่องแค่คำศัพท์เท่านั้น โอเคอ่าใครที่ไม่ทันให้แคปหน้าจอนี้ไว้แล้วก็ไปอ่านดูแล้วกันเนาะว่าคำวิเศษมันคือคำชนิดไหน คราวนี้สอนนิดนึงไม่สอนในแชร์นิดนึงนะคะ ใครก็ตามที่กำลังท่องคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาใด ๆ ที่